ก็สวัสดี เพื่อนๆพี่น้องชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็กลับมาแล้วนะครับ กำลังจะทำคลิปใหม่นะครับ คือว่า วันนี้ครับผมผมจะอยากจะถามเพื่อนๆพี่น้องครับ ว่า เวลาพี่น้องแกะมังคุดนะครับ พี่น้องแกะยังไงครับ วันนี้ผมจะแกะมังคุดให้พี่น้องดูนะครับ ผมใช้มือเดียวครับ ผมจะบีบอย่างนี้ครับ แล้วก็กินเลย ของเพื่อนเพื่อนพี่น้องเป็นแบบนี้ไหมครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ลองดูนะครับ